สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มารดน้ำที่แฟลตเฉลิมลาภนะคะ เป็นบ้านพักตำรวจส่วนกลางค่ะ แล้วเราก็รดน้ำ อันนี้เป็นต้นตีนเป็ดนะคะ เรารดน้ำไป เราก็ก้มไปมอง เราก็เจอเห็ดบางชนิดค่ะ มีกลิ่นเหม็นมากค่ะ เหมือนเหม็นเน่าเลย ดูนะคะทุกคน ใครรู้จักช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะว่าเห็ดอันนี้คือเห็ดอะไร มีกลิ่นเหม็นมากค่ะ เหมือนเน่าเลยค่ะ ทุกคนเห็นชัดไหมคะ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ เห็นดอกชัดไหมคะทุกคน นี่ค่ะ แต่รดน้ำมาเพิ่งเห็นนะคะ เพิ่งสังเกตเห็นค่ะวันนี้ ทุกคนช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ ว่าคือเห็ดอะไรค่ะ หน้าตามันเป็นแบบนี้ค่ะ ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่